มันบอกกินคนแบบ
เชี่ย
ยากเป็น
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเป็นนะครับผมเป็น
กดเลยพี่กดเลย
เดี๋ยวเรามาตามฆ่าดีกว่าคนแรกที่กูจะฆ่าเลยก็ Icebarber มันใช้ร้ายกูทุกรอบเลยเป็นฆ่าคนแรกเลย เจอกูแน่ Icebarber บอก อันดับแรกเราจะมาทำเนียนทำภารกิจนะครับ ภารกิจของเราก็คือข้างบนนี้ ทำภารกิจนะ เดินเนียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ กูโผล่ปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งมีคนเดินมานะกูฮ่านะตอนนั้นอ่ะ <laughs> กูเดินปิดไมค์อยู่ไอ้เหี้ยกูจะฆ่า Icebarber มานาน กูต้องทำภารกิจอะไรวะเนี่ยทุกคน งงจังเกมนี้ ไม่มีภารกิจอะไรผมทำอะครับ ทำภารกิจอะไรก่อนไอ้นี่เหรอ เสร็จแล้ว วิ่งยังไงก็ได้อย่าให้มันจับติดอะ จะมาทำ ภารกิจอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมีศพมีศพไหม
เมื่อกี้กูเดินสวนกับ
report คุยก่อน
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เมื่อกี้ผมเห็นศพแค่นั้นแหละ
ศพอยู่ตรงไหน
ที่ไหน
เอากูขอพูดคนที่สองได้ไหม
ตรงเข้าไอ้ตรงห้องไฟ
กูขอพูดคนสอง
พูดไป
แบ็คปอนฮัทยศ กูว่าดี ที่กูพูดมาทั้งหมด
เมื่อกี้ โอเคกูขอพูดต่อได้ไหมเมื่อกี้กูไม่แน่
ส่วนกูก็ไลน์
แบ็คฮัท แบ็คฮัทยศคนดีเหรอ
แบ็คปอนฮัท ยศเป็น
ก็หมดแล้วดิก็พวกมึงก็หมดแล้วดิก็เหลือแค่พวกกูอย่างนั้นอ่ะ
ไอ ของมึงกูไม่เห็น
ขอพูด
เอาพวกกูอยู่กับ
กูยืนยันให้ได้ให้ท็อปได้
พี่ไออยู่หน้า
ไม่ไอ้นี่ขอพูดได้ไหมว่ากูอ่ะเดินผ่านกับไอ้ฮัทสีเขียวใช่ไหมเมื่อกี้
กูยืนยันให้ก้นลายให้ได้
อยู่มุมขวาบนกูไก่ฮัทอะอยู่มุมขวาบนของแผนที่แล้วศพอะ
กูเดินสวนกับมันปุ๊บสักพักมันโดนกด report
ศพอะอยู่ไหนกูเลยถามว่าศพอยู่ไหน
กูศึกษาพฤติกรรมไง
ศพอยู่
ผมอยู่ขวาล่าง
เหลือใครพี่
ถ้ามึงบอกว่าสี่คนฝั่งมึงดีพวกกูก็อยู่กันสามคนเหมือนกันอ่ะ
ก็กูถามไง
ไม่กู
ไม่คนเจอ
ใครอะ
ก็อยู่
ศพอะศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
ก็มีคนตอแหลแล้วอ่ะ
ศึกษาพฤติกรรมเนี่ย
ซึ่ง
ศพอยู่หน้าห้องซ่อมไฟ
อ่ะศพไหน
ห้
แต่กูอยู่ห้องแอดมินอยู่ไกลกันปะวะอย่า
องไฟ electrical ใช่ไหม
ไกลไกลอยู่พี่ไกลอยู่
เออเห็นไหม
ต้องเดินลงล่างแล้วฉีกซ้ายไป
เพราะว่า
ก็เอาง่ายๆอ่ะคนร้ายอยู่ใน
ทางขวาไม่มีใคร
ไม่คนร้ายอยู่ในสี่คนที่อยู่ในแฝงอยู่กับแบ็กกันแหละ
เออถ้าไม่แน่ใจให้ skip
Skip
แล้วเดี๋ยวค่อยดูตาหน้า
สคริปต์
skip ก่อน skip ก่อน
ถ้ามีใครตายก็ ดูด้วยความมั่นใจว่า
สามคนฝั่งพี่อ่ะคือ
กูก็ไม่มั่นใจหรอกนะ
โอเค
โอเค
ไม่มีใครมีฝั่งขวา
สามคนฝั่ง สามคน
อ่ะ
ก้นลายก้นลายมาเดินด้วย
ฝั่งพี่
มาเดิน
กันเลยมาก้นลายมา กูเจอมึงละ
คนร้ายต้องวิ่งไปทางซ้ายพี่เพราะว่าทางขวา
ไปแล้วกู
ปิดไมค์ครับปิดไมค์ครับ
ถ้าเจอสภาพนี้กูวิ่งไก่ฮัทและไอ้เหี้ยมีตัวยืนยันไว้คนหนึ่งก็พอแล้วกู
ปิดไมค์ครับ ครับปิดไมค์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 ครับ
เรามีคนยืนยันนะครับคุณผู้ชม นี่ไอ้เขียวเขียว จะไปเขียวเราจะไม่ฆ่ามันเพราะถ้าเราฆ่ามันคนอื่นจะรู้ เราจะเดินตามมันอย่างเดียว เราจะเดิน เชี่ย
เมื่อกี้ผมเห็นไอ้
ไอ้ย่าตายเหรอ
เมื่อกี้ ใช่พี่ยาตายเมื่อกี้ผมเห็นส
ตอนแรกกูนึกว่าไอ้ย่าเป็น
ี
ไอ้กูขอพูดก่อนได้ไหมกูเป็นคนกด
น้ำตาล
กูเดินเข้าไปปุ๊บกูเห็นคอขาดปุ๊บกูวิ่งออกเลย
อ๋อ
เห็นคอขาดหรือว่าเห็นศพ
เห็นคอขาดอะคอขาดปุ๊บอะ
ทำไมไม่ดูก่อนแล้วมันสีอะไรล่ะ
เอา
มึงวิ่งออกทำไม
เออไม่ดูก่อนละพี่
ก็วิ่งออกไว้ก่อนล่ะเดี๋ยวแม่งกูโดนโบ้อีกอะกูวิ่งหายฮัทอย่างเดียวเลยวินาทีเนี้ย
ไม่มันมี cooldown พี่มี cooldown อยู่
พี่ปอ แล้วพี่เห็นใครบ้างตอนนั้นพี่เห็น
พี
มันมีครูดาว่
สีอะไร
อยู่กับไอ้เขียวไอ้
ไอ้ท็อปมึงอยู่ไหน
ผมอยู่กับพี่ icebarber ตลอด
ฮัทอยู่กับใครบ้าง
เออ
เลย
แล้วกูก็อยู่กับเมื่อกี้กูวิ่งมากับท็อปใช่ไหมแล้วก็มาเจอใครคือฮัทปะ
เออเมื่อกี้ผมเห็นพี่ไอ
กูเริ่ม
กับ
อ้าว
ไม่มั่นใจไอ้ปอนละ
พี่ไอกับคอสโมอยู่ด้วยกันเมื่อกี้
อ่ะไม่กูอยู่กับไอ้ฮัทไม่เชื่อถามแล้วก็มีสีอะไรไม่รู้อ่ะเดินมาแล้วมันเดินไปรวมกลุ่มกูเลยเดินไปรวมกลุ่มด้วยแล้วสักพักกูเห็นมันรวมกลุ่มเยอะกูเลยเดินออกมาแล้วกูเห็นตายแล้วกูก็รีบกด
เออใช่ใช่ผมเห็นพี่ฮัท
report เลย
พี่ฮัทกับพี่ปอนตอนนี้สองคนที่ผมคิดเอาไว้เพราะว่าผมดูในกล้องวงจร
เอางี้ ถ้ามึงไม่มั่นใจในตัวกูนะพวกมึงทุกคนนะเดินตามกูมาเลยกูมีสแกนมึงรู้ว่าสแกนอีกเปล่าวะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวดูกูได้รู้ว่ากูบริสุทธิ์
ไป
ไม่
ถ้ามึงไม่เชื่อมั่นในตัวกูนะแต่มันสแกนได้อีกใช่ไหมถ้าเกิดรอเนี่ย
ตอนนี้ ผมสงสัยสองคนพี่ปอนกับพี่ฮัท
อ่า
พี่ Icebarber บริสุทธิ์เพราะผมอยู่กับพี่เขาตลอดเลย
อ่ะไม่กู
ใช่มา
ไม่รู้
เพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่กับกูแล้วมันมีคนตายก็แปล
โอเค
ว่ามึงงั้นบริสุทธิ์แล้วเพราะว่าถูกป่ะ
ได้ อ่ะ
ถูกป่ะ เอางี้
แต่กูเริ่มสงสัยไอปอน
อธิบายนะ
ยังไงก็สองคนนี้
คอนโมมันอยู่กูตลอดใช่ไหมถ้าเกิดกูสแกนแล้วกูบริสุทธิ์อ่ะงั้นแปลว่าคอนโมก็ไม่ได้เป็นถูกไหมเพราะมันอยู่กูตลอด
โอเคได้ ไม่ไอ้เหี้ยมึงหยุดเลยพอเริ่มสงสัยกูทุกคนเริ่มสงสัยกูและใครที่เป็นมาสงสัยกูหมดเนี่ยกูก็โดนอีกไอ้สัส
โอเคตามกูมาเดี๋ยวกูสแกนให้ดู
ไม่
skip นะ skip นะ
รอบนี้
อาจจะเก็บก็ได้
ถ้ากูโดนอีกกูไม่กดโหวตแล้วไอ้เหี้ย Icebarber ใส่ร้ายกู
skip skip เลย skip เลย อ่าอยู่ด้วยกันหมดพี่
เอาเดี๋ยวมึงมาแล้วมึงมาดูเดี๋ยวกู
ครับ
กูไม่กล้ากดเลย
สแกนให้ดู
อยู่ด้วยกันหมดทุกคนพี่ตอนนี้ปิดไมค์
โอเค ไหน
สแกนห้องไหนเหรอวะไอ้เหี้ย
ทุกคน มันดูไม่ทันนะเมื่อกี้มันดูไม่ทัน อย่างฮาเลย ผมจะเดินแยกนะครับยืนแยก ทำภารกิจภารกิจ วินาทีนี้เราต้องใส่ร้ายไอ้เปอร์อย่างเดียวแหละต้องทำอย่างไรก็ได้ แยกกับคนอื่น <coughs> จะยืนนิ่ง
เฮ้ยกูเป็นคนโหวต
เฟซใครยังไม่เสร็จ
แต่ไม่มีคนตายกู
อ่ะ
ไป
สงสัยนะ
อือฮึ
กูสงสัยไอ้เพราะไอ้ยืนหลังสุดของเพื่อนเลย
ไอ
โอ้
ไม่ไอสีขาวไหมสี
ย
ไอ้มันยืนหลังสุดของเพื่อนตลอดทุกครั้งตอนที่เดินกันเป็นกลุ่มอ่ะ
ขาวไหมสีขาวไหม สีขาวใช่ไหม ไอตัวสีขาวปะ อ่ะ
ใช่ตัวสีขาวมันเดินหลังสุด
ของกูตัวสีขาว แล้วกูมั่นใจว่ากูไม่ใช่กูเหลือสอง
ไม่แต่มึงอะใส่ร้ายกูเมื่อกี้อะพอเขาใส่ร้ายกูมึงใส่ร้ายกู
quest กู ไม่ กูสงสัยมึงกูเลยบอกมึงอยู่ตอนแรกอะกูมั่นใจว่ามึงว่ามึงไม่ได้เป็นเห็นมึงทำ
กู ยืนยันให้ไอชนะ
quest
นานาเฮียอะไรล่ะ
ว่ามันไม่ได้เป็นไอชนะว่าไอเฮียปอนว่ามันไม่ได้เป็นเพราะว่ามันอยู่กับกูตอนที่ศพแรก
ไปเรื่อย
ถ้ามึงสงสัยมันกูก็สงสัยมึงอะ
ไม่รู้แต่ไอ้อะใส่ร้ายกูเมื่อกี้ไอ้สัตว์กูสงสัยไอ้คนเดียวเลย
สงสัย
แล้วมึงยืนหลังสุดเลยแต่ สคริปต์ไปก่อนกูแค่พูดให้พวกมึงรู้นะว่ากูสงสัยใครเพราะว่ามันชัดเจนมากกูพยายามนั่งดูอ่ะมันจะยืนรอหลังกูตลอดเลย
โอเค ท็อป
เดี๋ยวกูทำ
โอเค
quest ให้ดูรอบต่อไป
ทำ quest ให้เสร็จ
โอเค
เดี๋ยวมึงตามกูมาตาม
นะใครยังไม่ทำอ่ะ
กูขอพูดบ้าง
อ่ะ
กูตาม
กูขอพูดบ้างไอ้ท็อป quest เสร็จยังท็อป
ยังพี่ผมพี่ตามผมผมไม่กล้าไป
เอางี้ เดี๋ยวกู ไปทำ quest กับท็อปนะเพราะว่ามึงก็เห็นแล้วไหมว่ากูบริสุทธิ์ถูกไหม
โอเค
ไปด้วยไปด้วย
คือถ้าไอ้ท็อปตายอ่ะกูจะพูด
เห็น
เอามา
ได้เพราะว่ามันมี delay อยู่แล้วถูกไหมกูถ้าเกิด
ได้
อ่ะฮะ
ไอ้ท็อปตายปุ๊บกูจะเห็นฆาตกรถ้าเกิดกูตายปุ๊บไอ้ท็อปเห็นฆาตกรถูกไหม
เดี๋ยวตาหน้ามึงตาม
กูตามไอ้
ใช่ใช่
กูมาเดี๋ยวกูทำให้เขียวๆขึ้นให้ดู
ท็อปไม่ได้
เดี๋ยวไอ้
โอเค
อ่ะ
ปอน
เปิด skip พี่
งั้นพวกมึงก็นั่นเองนะพวกมึงไปเคลียร์เองนะแต่ว่ากูกับไอ้ท็อปจะพาไป
อ่ะ โอเค
ไปกับกูมาทำ quest กัน
quest กูอะเสร็จแล้วเหลือแต่
เปิด skip พี่
quest พวกมึงแล้ว
ไอ้ท็อปมึงนำตาม
quest กู
กูทำ quest เสร็จแล้ว โอเค
แล้วพี่กด skip กด skip
โอเคมึงนั่นมึงตามกูมา
ไปเลย
อันตามมากูเหลือสอง
โอเคไอ้ตามมา กันนี่ไงกูไปไก่ฮัทมึงก็ตามมาดิ
ไม่มึงก็ตามกูมากูจะทำ quest
จริงๆหาใครเป็นเหยื่อล่อได้ถ้าเกิดใครไปกับไอ้แล้วไอ้ตายแล้วก็คนที่ไปกับไอ้ตายไอ้ก็ต้องเป็นถูกไหม
โลอ่าเป็นอะไรพี่
เดี๋ยวแต่มันต้องเป็นเหยื่อล่อสักคนหนึ่งอะ โอเคท็อปตามกูมาเอ้ยท็อปนำ
ครับ
สีขาววับต่อหน้าต่อตาผมเลยครับเมื่อกี้
ฮะ
สีขาววับต่อหน้าต่อตา
วาร์ป
อ่ะ
วาร์ปก็เฮียแล้วกูอยู่ข้างล่างกูทำ
เลยครับ วับ
quest กับไอ้ฮัทไอ้ฮัทก็ดูฮัทกับไอ้ปอนมันมา
ไม่
เมื่อกี้แบบว่าวับข้ามไปเลยครับ
มึงหาย ไอ้ปอนอะ แป๊บนึงเอามึงให้
พูด
ไอ้แบ็คพูดก่อน
เมื่อกี้ผมเห็นเขา
อ่ะ
warp แบบว่า warp ข้ามคอนเทนเนอร์ไปเลยผมเห็นจะๆผมสังเกตทุกระยะก้าว
อ่ะ
วาร์ปคอนเทนเนอร์ยังไงวะ
ผมบอกแค่นี้แหละที่ผมบอกที่ผมเห็น
ไอ้ตรงที่มีถังน้ำมันใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มันว่ามันไม่ใช่ต้องวับผ่านท่อ
warp ไปเลยพี่อันนี้มันมี warp ได้ warp ไปอ่ะ
อ๋อเหรอ
มาว้า
บ้า
ไอ้
ได้พี่
วับผ่านท่ออย่างเดียวได้ปะ
นี่กูไม่รู้นะใครวับไม่วับแต่กูอ่ะเดินผ่านไอ้ฮัทเมื่อกี้ไอ้ฮัทอยู่ในห้องซ้ายสุด
วับ ไม่วาร์ปวาร์ปวาร์ปยังไงกูยังไม่เคยวาร์ปด้วย
แต่ว่า warp เหมือนพี่ warp ไปฆ่าเหมือนกันแหละอย่างนั้นแหละแบบนั้นแหละที่ผมเห็นอ่ะผมเห็นตามที่ผมเห็นนะอันเนี้ยผมพูดใครไม่เชื่อก็ช่างอะไรเงี้ย
ไม่กูไม่รู้ว่าเออที่กูเห็นเหมือนไอ้แบ็กอะกูเห็นเพราะว่ากูก็อยู่กับไอ้ท็อปกับแบ็กแต่
อ่า
อ่า
ว่า
เมื่อกี้ผมเห็น
กูไม่รู้ไงว่ามันสามารถวับผ่านทางนั้นหรือว่าวับต้องวับผ่านท่อเท่านั้นไง
เมื่อกี้พี่ไอ้นั่นน่ะเขาอยู่ตรงถังใช่ไหมพี่ไอ้เออแล้ว
เออแล้วกูก็
ไม่กูว่า
เขาก็ warp ทางขวาเลยพี่คือเขาหายไปเลยอะพี่เห็นเขาปะล่ะตอนนั้นน่ะ
ทางแบ็ก
แล้วผมก็รีบวิ่งไปกด
ซึ่งกูไม่แน่ใจว่าตอนนั้นแหละกูก็คิดเหมือนมึงแต่ว่ากูไม่แน่ใจว่ามันผ่านเข้าทางมุมมืดหรือว่าวับไป
ต้องโกรธแล้วแหละผมอ่ะ
ตาตะกี้มี
กูเห็นแล้ว
พี่ไอ้
คนตายไหมตาตะกี้มีคนตายไหม
ผมว่าพี่ไอ้ไม่มีก็ warp ไปเห็น warp อ่ะไม่รู้อ่ะเล่นเกมนี้ไม่เป็นอ่ะแต่เห็น warp อ่ะเอาไว้ก่อนเลยเอาหมดแล้ว
อ่ะงั้นกูก็ตามไม่ตามนะกูตาม
กดกู
ก็กูเดินผ่านไอ้ฮัทเมื่อกี้
ปวดปวด
อ่ะกูบทเลยก็ได้อ่ะ
แล้วกูว่าทำ quest ให้มึงดูแล้วไอ้ฮัทกับไอ้ปอนดู
แต่ไอ้เดินผ่านกูนะแต่กูไม่รู้ไหมว่าไอ้เป็นไหมแต่ไอ้ยังไม่ได้ฆ่าพวกกูแต่กูเดินผ่านไอ้ฮัท
ไอ้มันทำตัวหน้าสงสัยอะกูไม่รู้นะ
ไม่แต่กูว่าทำ quest ให้มึงดูแล้วไงเขียวเขียวก็
ไอ้
มันก็แค่ไปยืนเฉยๆอะ
ขึ้นแล้ว ฮะเขียวเขียวก็ขึ้นแล้วตอนที่กูเดินออกมา
ว่าไอ้ย่าดูอยู่ไอ้ย่าหัวเราะอะไรจริงๆ ไอ้ย่าแม่งหัวเราะแล้วกูเชื่อว่า
เขียวเขียวก็เขียวเขียวก็เด้งตอน
มันรู้ไอ้ย่ามันรู้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้ว่าผมเห็น warp อ่ะผมเห็นพี่
ไม่รู้ว่ากูไม่รู้นะว่าเป็นไอ้ไอ้ไหมแต่ไอ้เดินกับกูแต่ว่าถ้ามั่นใจว่าเป็นไอ้ไอ้กูก็กดไอ้ไอ้ก่อน
warp อ่ะ warp ก็รอดูแล้วกันว่า warp
ไอ้เหี้ยแกส่วนตัวนี่หว่า
ไม่ใช่
ไม่ warp ก็
เอาไม่ใช่ไอ้สัตว์
เอาไม่ใช่เอาน้องเขา warp เมื่อกี้คืออะไรวะ
กูไม่รู้กูมีคนสงสัยใหม่แล้วตอนนี้ถ้าไอ้ไอ้ไม่ใช่อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่มา
ไอ้เขียวมา
กู
พี่ไอ้
ปิดไมค์ไอ้เขียวมา
มีคนสงสัยไปละ
อ่ะ
ปิดไมค์
กูรอให้พวกมึงเล่นจบอยู่กูจะมีอะไรจะพูด
อ่ะโอเค
ครับ
แม่งเหลี่ยมไอ้สัส
พี่ไอ้ไปกับผมไหมเนี่ย
อ่ะโอเคกูเชื่อมึงได้อีกไหมเนี่ยไอ้ท็อปกูเริ่มไม่แน่ใจแล้วเนี่ย
เฮ้ยเชื่อใจผมพี่
อ่ะโอเคโอเคไปทำ quest เสร็จไปกูตามมึง
ไม่รวมแก๊งผีเหรอ ผีมาข้างล่างไหม
ชนะแน่นอนกูชนะ
แม่งเอ้ยรู้คนร้ายแต่กดไม่ได้ รู้คนร้ายแต่กดไม่ได้กดไม่ได้
ไอ้เชี่ยแม่โคตรไอ้เชี่ยไอ้สัตว์
ทำไมเราแพ้วะ
ไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์ปอนเลือดแม
สงสัย่
ฆ่าคนตอนไหนวะ
สงสัยตั้งแต่ไอในห้องนั้นแล้ว
กูไม่ได้สงสัยนะกูอยู่ห้องกล้องวงจรปิดแล้วไอปอนไก่ฮัท
ไอ้เหี้ยไอ้หน้าหีกูบอกแล้วไอ้สัตว์ปอน
ไอปอนไก่ฮัทไอปอนไก่ฮัทเดินมาตัวติดกันเลยแล้วก็ไอปอน
ไอ้ไอ้ตรงไอ้วาร์ปได้ไงไอ้
ชัดเจนนะครับทุกคน
ไม่ผมไม่ได้วาร์ปไอ้เน็ตแบ็กอะน่าจะโง่
ไอ้ผมเห็นว่าจริง
เหรอ
พี่ไอพี่ไอ
พี่ก็เห็นเหมือนกันนะ
พี่ไอ
อ่ะ
ตอนแรกอะผมสงสัยแล้วไอ้
อะไรอ่ะ
ไอปอนกินผมต่อหน้าไอฮัทมันยืนอยู่ติดตัวติดกันเลย
ปอนแน่มันนิ่ง
กูกำลังทำภารกิจอยู่
ไอ้ฮัทมัน ตายตอนไหนมันยังไม่รู้เลย
ผมก็เลยหัวร้อนตรงที่ว่าเอาไอฮัทเหลี่ยมช่วยผีเหรอ ไฟก็ไม่ได้ดับ
เปล่ากู อะ
ลูกตาเป็นหีอะไรก็ไม่รู้ไอ้ควาย
มันตายมันยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันตายแล้ว
กำลังทำภารกิจอยู่หรือเปล่ากูรู้ดิเฮียกูเอาเลยสัตว์
แดกกูต่อหน้าต่อตาลูกตาโง่ๆเสือกไม่เห็น
ผมรู้ก็วงจรอยู่เนาะ
ผีควายอย่างนี้ปล่อยให้เล่นจนจบเกมกูยังงงเลย ไอ้จะสงสัยไอ้ปอนตั้งนานแล้วกูเห็นอยู่ ไม่มีใครเชื่อมันสักคนเลยเห็นดู
ไอ้มัน
ไอ้แล้วจังหวะแบบไอ้มันวาร์ปพอดีไงไอ้เหี้ยมันเลยแบบวาร์ปขึ้น
ไอ้มันชอบยืนหลังไอ้เหี้ยพอเรากูไปช้ามาก็ชอบยืนหลังอะไอ้สัตว์กูเสียวอะไอ้เหี้ย
และไอ้เหี้ยนี่เหมือนตัวช่วยผีเลยไอ้เหี้ยช่วยเต็มที่
กูบอกแล้วว่ากูทำเขียวๆขึ้นให้ดูแล้วมึงก็ไม่เชื่อ
เอากูก็เดินตามพี่ Icebarber แล้วนั่นไง
เอ๊ะ เห็นมาร์คเอาก่อนเลยแล้ว
จับ มึงจับไตไอปอนง่ายๆเลยมึงจะพูดเหมือนหลักการเยอะ
เออมันจะปกติมันไม่ได้พูดนี่มันขี้โวยวายไอ้สัตว์เนี่ย
มันจะพู ดมันจะพูดหลักการเยอะมึงจำไว้
ว่าแล้ว late game พี่ฮัทหายไปไหน
ไม่ได้หลักการอะไรเยอะเลยนะมันดึงเวลาให้ turn เยอะๆแล้วก็ไล่ทีละคนแล้วก็มันจะมีผีตัวที่สองเชื่อมอยู่
ไม่ฮาสุด ก็คือไอ้ย่าตายแล้วไอ้ฮัทเสือกแบบไม่เห็นว่าย่าตายกูก็ใช้วิธีนั้นวิ่งหาไอ้ฮัทเว้ย
ผีฮัท กูไม่เข้าใจเหี้ยกูก็เลยหัวร้อนแล้วกูก็ปิดไมค์คุยไอ้นั้นข้างล่างว่ากูถามไอ้เหี้ยไอ้
เออ เปียวไม่ปื้อตักติเปียวไปเลยก็ได้
มันเป็นเจ๊มาบอกว่าไอ้ฮัทอยู่ฝั่งไอ้ปอนบอกว่า
อาบน้ำแล้ว
กูไม่เห็นจริงๆ ศพแม้ศพ
ลูกกระตาหี
มันตายมันยังไม่รู้ตัวเลยว่าไอ้ปอนฆ่ามัน <laughs>
สองอ่ะ ศพสองอ่ะตายอ่ะ
ใช้ลูกกระตาเล่นเกมเนาะ
มึงฟังกูก่อนนะศพสองตายอ่ะกูทำภารกิจอยู่
โอ้สภาพนี้อ่ะ
ใครยังไม่เข้าไปสามคนพี่
ศพสองตายกูทำ
หายไปไหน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 
ภารกิจอยู่
พี่ไอ้เปลี่ยนสี
หายไปไหนหายไปไหน
ไม่เห็นแล้วแหละว่ามันเชื่อมสายไฟอยู่เมื่อกี้ไอ้ฮัทอ่ะกูเลยไปฆ่าแต่กูอ่ะกูไม่ได้คิดจะฆ่าไอ้เหี้ยย่าเพราะรู้ว่าไอ้ย่ามันจะเป็นคนที่ฆ่าแล้วแบบน่ากลัวอยู่ต้องเก็บมันไว้ที่จริงอ่ะ
แล้วพี่พี่ไอ้ หมดกล้องวงจรอ่ะไอ้เหี้ย้
ที่จริงอ่ะกูอ่ะกะว่าจะฆ่าไอ แบ็คตัวสีแดงถูกไหมแต่ไอ้เหี้ยเสือกเป็นไอ้ย่า
แย่
วินาทีนั้นกูวิ่งมาหาไอ้ฮัทเลย
โอ้ย
ไอ้ฮัท นี่ก็ไม่ได้เห็นอะไรเลย
ฆ่า
ก็กูนั่งทำภารกิจอยู่มึงจะให้กูเห็นได้ไงไอ้สัตว์
ผมก็ว่าอยู่ตอนท้ายๆแม่งทำไมพี่
ภารกิจอะไรอยู่กลาง
จอภารกิจ
หาย
ภารกิจอะไรอยู่กลางห้องวะ กูเห็นมึงยืนอยู่กลางห้องเลย
ไม่กูยืนต่อสายไฟอยู่มึงถามไอ้ปอนดูดิ
อีกสามคนอีก
ช็อตที่คนตายอ่ะ
จริงๆนะภารกิจ
ไอ้ปอนคนฆ่า
จริงๆนะภารกิจ จริงๆภารกิจมันก็มองเห็นจริงๆว่าใครฆ่ามันยืนอยู่ข้างมึงเลยแล้วมึงก็
อีกสาม
play safe มันเฉยเลย
อีกสามคนอีกสาม
กูไม่เข้าใจเลย
จริงๆกูมองคือกูอ่ะพอเรามันกด
มึงอย่าใช้คำไม่มึงอย่าใช้คำว่าไอ้นี่อยู่กับกูไอ้นู่นอยู่กับกู
report
กับคนอื่นง่ายๆกูบอกเลย
หลั งจากนี้คงไม่มีใครไว้ใจกันแล้ว
มาคุณจะมาไว้ใจใครละหน้าผี
กูเห็น
โอเค
กูเจอเห็นที่นี่ขับโซนนะกู
safe
อะไรไม่รู้แต่กู
ย่ามาเร็วเอาย่าอยู่แล้วนี่หว่า
ผมอยู่ข้างล่างแล้ว
ห้องอะไร
สอบแรกกูฆ่าใครวะกูฆ่าใครไม่รู้แล้วกูวิ่งหาตัวช่วย
ห้องเดิมเลยห้องเดิมเลย ใครก็ได้ฆ่ากูทีกูอยากตายยังไม่เคยตายเลยอยากรู้เป็นวิญญาณเป็นยังไง
กูฆ่าพี่ไอกู
อ้าวพี่ตายกับผมไปแล้วนี่
อ่ะ ยังไม่ตาย
พี่พูด